ขอเจริญพรมางานศพกงอายุร้อยกว่าปี เวลาไปงานศพอาตมาก็มักจะไปยืนหน้าภาพถ่ายผู้ตายเพื่อให้เงาหน้าเราเนี่ยสะท้อนเข้าไปข้างในเห็นเป็นหน้าของเราประกบกับหน้าผู้ตาย เหมือนกับผู้ตายกำลังเตือนเราว่าสักวันหนึ่งภาพนี้ก็จะเป็นของเราชาตะมรณะวันเกิดวันตายก็จะเป็นของเรา และ มรณสติระลึกถึงความตายแบบนี้บ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นการดีและไม่ใช่เท่านั้นเมื่อเราเอียงตัวไปซ้าย เอียงตัวไปขวา เราก็จะเห็นทุกคนในศาลาเนี่ยเข้ามาอยู่ในภาพของคนตายหมดเป็นเงาสะท้อนเหมือนกับคนตายบอกว่าสุดท้ายก็ไม่ใช่เราคนเดียวทุกคนก็จะต้องตายแบบนี้มาอยู่ในภาพนี้ทั้งหมด พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าเราก็เคยเกิดเป็นพระราชามหากษัตริย์ยาจกเข็นใจนายพลนายพันเราเกิดเป็นมาเกือบจะทุกอาชีพเกือบทุกฐานะ เมื่อเราไปยืนมองภาพถ่ายภาพใดในโลกสะท้อนหน้าเราเราเคยเป็นแบบนั้นแต่สุดท้ายภาพสุดท้ายของแต่ละชาตินั่นคือการที่เราจะต้องมีภาพวันตายแบบนี้มรณสติระลึกถึงความตายบ่อยๆจะบรรเทากิเลสของเราลดความกำหนัดและบรรเทากิเลสลงจนถึงซึ่งความสิ้นทุกข์ได้ในอนาคตเจริญพร